มาแล้วพี่น้องเข้าเก็บเป็นที่สองครับ ดอกยังไงแต่เศร้าๆครับ ดอกงามๆเลย
คลิปนี้สนับสนุนโดยพงนิเวศ ขายรถยนต์มือสอง ฟรีดาวน์ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ มอเตอร์ไซค์ใหม่ฟรีดาวน์รับรถไม่มีค่าใช้จ่าย เครื่องใช้ไฟฟ้าเงินผ่อนไม่ต้องดาวน์ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวจบ
ดอกใหญ่ๆเลยครับ อืม ครับ ชาวบ้านก็เหยียบแตกครับ คนเต็มป่าเลยครับ ออกมาสิครับ เห็ดเผิ้งตรงแดงครับ ดอกจูมัน นี่คือเห็ดสินครับ แต่ว่ามันเน่าแล้วหมดแมว <laughs> เห็ดสินเน่า เห็ดเผิ้งตับกล้วยกำลังออกครับ โอ้ สวยงาม หมุนป่าหมุนดงมาใกล้ครับ โอ้ย หาอยากคือกันเห็ดครับ คนเต็มป่าเลยพี่น้องเลย ครึ้มมากคือฝนจะตกครับด้านหน้า คนเต็มป่าเลย พอไปทุกดอกเลยเขาเนาะ พอแล้ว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 โอ้ย นี่ครับ เห็ดเพิงหวายครับ นี่คือเห็ดเผิ้งหวายครับลักษณะจะเป็นสีนะครับ ขมครับรสชาติ ขมส่วน เห็ดเผิ้งตองแดงนี่ครับเห็ดเผิ้งตองแดงรสชาติจะหวานนะครับ ซึ่งนิยมเป็นที่นิยมกว่าเห็ดเผิ้งหวายนะครับแต่ว่าเห็ดเผิ้งหวายนี่เป็นยานะครับ สองดอก ป่าเขตนี้ค่อนข้างจะรกนะครับ ค่อนข้างจะรกเลยจังหน่อยครับ ต้องหมุนแล้วครับ เห็ดลมครับหรือเห็ดบดครับ โอ้ยหมุนปลาหมุนดงมา ใบไม้เต็มกระตาเลยครับ หายากเด้อพี่น้องเด้อเห็ดหมู่นี้ครับคนหลาย ครับ เห็ดผึ้งตอง ตื่นไปตื่นไปมองละดอกครับ เห็ดคอนครับ เห็ดคอนอ่อนดอกใหญ่ๆครับพูนเดี๋ยวสิขึ้นไปเอาครับ ของดีอยู่สูงจังหน่อยครับกำลังออกเลย โอ้เห็ดคอนดอกใหญ่ๆสีแกงแสบครับ เก็บเห็ดมันว่าจะมาหาเห็ดอย่างเดียวครับมาต้องหูหลายๆเห็ดนะครับ มันจะได้ตื่มกันพอได้แกงนะครับ ไปหากันต่อเลย แสงแดดเริ่มสาดส่องมาแล้วครับ หมุนอุ้ยปุ้ยครับ เขาเจ้าเคลียร์กันกับ แตกสะเลย หาตรงเองครับ ยังไงด้านหน้าเจอแล้ว ครับ เห็ดผึ้งหวายครับ อืม เคลียร์ป่าแตกป่าแตก แต่ว่าป่าแตกเนาะครับเนาะ เขาก็ยังหมานอยู่ครับเนาะ สองดอก โอ้ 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 จนละบ้านครับ โอ้ เฮ้ยมันบ่ได้เฒ่าเลยแต่เห็ดออกแปลกๆครับเบิ่ง เห็ดแปลกๆเลยเบิ่งนี่ล่ะครับ <laughs> เหมือนกับว่าจังได๋ล่ะครับถูกแดดเผาประมาณนั้นนะครับ เอาไว้เป็นเสือครับ สมัยกินได้ครับแกงได้นะเนี่ย โอ้บีดี โอ้เถาหมดแล้วครับ ดอกเถาเอาบ่ได้ ยังกินได้ครับ ยังแกงได้อยู่ครับ กินบ่ได้ ติดหากหน่อย นะ เป็นสีกับมันเพิ่งจะบาน เรากำลังมาค้นหาเห็ดครับ เจอแล้วของดี สุดยอดสุดยอด ดอกใหญ่ๆเลย อืมบ่หลาย
เอ้า มื้อนี้คือได้อันนี้อะค่ะ
<laughs>
ไปจังใดบ่งาม
บ่บ่ครับ ผมมาสายนะครับ
บ่
สู้ข้อยบ่ได้ข้อยได้งามกว่า
บักย่างก็มี
นี่โอ
เอาสองอย่างเล้ย
นี่ครับเพิ่นได้
เอาตัวนี้บ่มา
ดอกงามๆครับ
อ่ะเอาดอกงามๆกับดอกงามๆพ่อบ่นี่งามบ่ซ้ำนี่
ครับ ครับ สุดยอดเลยล่ะใหญ่ครับยายเราหานะครับมันมานครับ โอเคครับ
ไป
หากันต่อครับ
หาต่อหาต่อ
<laughs> มาเบิ่งแหน่หายเบิ่งแหน่
เบิ่งหยังบ่ได้หยังเลย
ผมว่าโตได้อยู่แล้ว
บ่ได้
ได้แท้ไอ้บ่ได้ยังวะ
โตบ่ได้หยังเลยล่ะได้สิบดอกบ่ฮอดสิบดีซ้ำ
นี่
ได้เป็นซาว
อืมดอกใหญ่เนาะโอ้เก็บเลยเนาะเก็บเลยนี่ครับเก็บผึ่งหวายครับดอกงามตัวละ
เหลือดอกเดียวอะจ้ะ
ยอดเลยดอกเดียวกับยิ่งดีน้องเลย
มัน
นี่ครับน้องบูได้ครับโอ้หมานเทวาบูได้อยู่ผู้เดียวครับ
สองดอก
มันมันเห็นเห็นหัวมัน
คือกันมาเด้อว่าซั่น
<laughs> จูหัวมาเลยครับยางวนหนึ่งด้นครับ
เฮ้ยเราได้แล้วเด้อเล่เหลือเจ้าเด้อ
เอาละได้ละแต้มหนึ่งครับ
นี่ใช่นี่เราเรื่องเรื่องหาเป็น
นี่ครับเห็ดครับแค่ดอกไม้ใหญ่อืมเห็ดมึงไว้จุ่มมันครับดอกงามๆเลยครับแกงแสบครับเห็ดชนิดนี้มีรสขมครับเห็ดฝนบ่ตกใส่มันก็แสบอยู่มันบ่เพิ่งมาบ่ <laughs> คืออยู่คืออยู่เต็มอยู่มีแต่ใบไม้
โอ้โห
อืม
ไอ้ไอ้ย่องมาทายอัน
นี่
เอ้ยเดี๋ยวมันต้องดอกนี่ยะ
เอิดแมนโอ้สุดยอดเลยหนุ่ยเอ้ยแน่นอนแน่หนุ่ย
อะเกิ น โอ้
แสดงว่า
ย
คือ
อาจังดอกใหญ่อะแท้
น้องน้อยมาเบิ่ง
โตไปโตมาแล้วว่ามาพ่อ
เฮาเคลียร์มาหอนี่เฮาก็ลบเลย
เอ อ
เกียร์มาเสียพอเลย
ไปรัดเขาก่อนพะนะเอ้ยหาจังไดก็บ่ได้เขา
ตาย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 
น้ำมันใจหน่อยเดียว
แล้วแม่นบอกแม่ยายพ่องเราได้เมื่อวานดอกงามงาม
อืม
ขา
เอาเอาลูกลูกเอ้ยเฮ็ดหักออกมาเลยฮะ
โอ้ย
อื
คือจะออกจังซี่
มนี่ได้ล่ะ
โอ้ยมุนอุยปุย
มุนตีเฮาเขียนเนาะ
ครับแมนครับเอาเก็บเลยยายเก็บเลยครับ
เก็บแล้วบ่ลูก
ออกจังซี่ครับ โอ้ยหนอ
โอ้ยงาม งามนี่งามงามงาม
นี่ครับ
บ่ตดดอกค่ะ
งามเท่างามแล้วเบิ่ง
งามงาม
งามงามงาม
อืมคนเก็บก็งามโอ
คนเก็บ้ก็งามโอ้ยได้ไหมไงเก็บเห็ดงามงามงาม
ย <laughs> อันในมือเอาใส่กระตาผมซะ
ว้า ตั้งแต่พวดอก
<laughs>
อู้ขวนผู้ขาเห็นพอดีเลย
อ่ะมาละยายมาละครับ
มาแล้วมาแล้วมัน ฝนบ่ห้ามเนาะ
ครับยาย
ต้องให้ฝนตกมาเว้ย
นี่คือบักม่วงป่าครับที่เห็นครับเต็มกันหน้าเลยครับบักม่วงป่าครับ หอมครับ แต่ว่ากินแล้วมันคันคอนะครับเขาบ่นิยมกินนะครับม่วงป่า สมัยก่อนคันหิวข้าวเนี่ยก็บ่เหลือกันก็ฟาดเรียบคือกันครับ <laughs> คันทั้งมันนะครับ อือพูด ตกใส่หัวซะแล้วคือเอิดพี่น้องเอ้ย บักม่วงป่า